สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม PSPP นะครับ เนื่องจากว่าเป็นฟรีซอฟต์แวร์นะครับสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลดังนั้น ท่านใดที่นะครับ ไม่สามารถหาโปรแกรมได้ก็ลองไปดาวน์โหลด PSPP นะครับมาวิเคราะห์ข้อมูลนะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นการทดสอบความเชื่อมั่นของแบบสอบถามนะครับหรือ reliability test สำหรับการทดสอบนะครับ เราจะต้องเปิด โปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับเราเปิดข้อมูลนะ ทีนี้นะครับในการทดสอบเราเข้าไปที่ Analysis เลือก Reliability นะครับ เลือกตัวข้อมูลนะครับเข้าสู่การวิเคราะห์นะครับ โดยการวิเคราะห์โดยทั่วไปเนี่ยเราจะแยกวิเคราะห์เป็น reliability เป็นมิติมิตินะอย่าเอามารวมกันเพราะว่า reliability นั้นนะครับจะมีการอ่อนไหวต่อจำนวน item ครับถ้า item เยอะๆมันจะผ่านนะครับจะทำให้ Cronbach Alpha นั้นสูงขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ Cronbach Alpha ทดสอบนะครับ เขามีให้เลือกด้วยนะโชว์นะครับ if scale if item delete นะครับเราก็เลือกไปด้วยนะตอบโอเคครับ เขาก็จะให้มานะครับเลือก Cronbach Alpha ได้จุด88 ก็ผ่านครับ scale if item delete ก็ถือว่าไม่ต้องตัดออกก็ถือว่าผ่านนะครับใช้ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัว reliability test นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราวิเคราะห์แล้วใส่ตัวนะครับ reliability เยอะๆนะครับใช้ item เยอะๆนะครับโดยไม่แยกมิตินะครับมันจะทำให้ Cronbach Alpha เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูผลนะครับ เพราะว่าตัวผลของการทดสอบจะเห็นว่าใช่ไหมครับจะเพิ่มจากจุด88เป็นจุด89สูงขึ้นนะครับ มันเป็นคนละมิตินะ A B C D นั้นเป็น4มิตินะครับ ดังนั้นนะครับไม่ควรจะวิเคราะห์พร้อมกันนะครับแม้ใส่ไปพร้อมกันเนี่ยมันก็จะทำให้ Cronbach Alpha เพิ่มขึ้นแต่ ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่า ในการทดสอบ reliability คุณจะต้องใส่ไปเฉพาะตัวมิติแต่ละมิตินะครับไม่ควรจะใส่ไปเยอะๆนะครับบางคนใส่ไปรวมกันนะครับก็ทำให้ Cronbach Alpha นั้นเพิ่มขึ้นนะครับ ในลักษณะนี้นะครับการทดสอบ reliability นั้นนะครับจะเป็นการทดสอบ การลู่เข้านะครับหากันของข้อมูลนะครับซึ่งใช้ในการทดสอบแบบสอบถามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเก็บข้อมูลและต้องการทดสอบแบบสอบถามที่เป็น Soft Data นะครับ ก็คือเจตคติ ทัศนคติ ความรู้สึกนึกคิดนะครับ พวกนี้จำเป็นจะต้องทดสอบ reliability นะครับ ทดสอบความเชื่อมั่น ซึ่งการทดสอบความเชื่อมั่นนี้จะเป็นขั้นตอนถัดมาจากการทดสอบความเที่ยงตรงของเนื้อหานะครับ ซึ่งความเที่ยงตรงของเนื้อหานั้นอาจจะ บางท่านนะครับอาจจะตรวจสอบโดยอาจารย์ที่ปรึกษา บางท่านอาจจะตรวจสอบโดยผู้ทรงคุณวุฒินะครับ 3 คน 5 คน 7 คนนะครับ เป็นจำนวนเลข คลี่นะเลขคี่นะครับ ไม่ใช้จำนวนคู่นะครับก็ 3 5 7 นะครับ ทดสอบบางท่านอาจจะไม่มีที่ปรึกษาเยอะนะ ที่ปรึกษาก็อาจจะมีแค่คนเดียวก็อาจจะตรวจสอบเพียงแค่ คนเดียวนะครับโดยไม่ทดสอบ RIOC นะครับ จากนั้นนะครับก็ไปทำการ try out แบบสอบถาม นะครับ หลังจาก try out แบบสอบถามซึ่ง เรานิยมใช้กันที่ 30 ชุดนะครับ เหตุผลที่ นิยมใช้ try out 30 ชุด เพราะว่านะครับ minimum case สำหรับการทดสอบ reliability ก็คือ 30 ครับ Minimum case สำหรับการทดสอบ reliability test ก็คือ 30 คนนะ 30 n 30 ดังนั้นจึงเป็นที่ นิยมที่จะทดสอบ reliability ของแบบสอบถาม โดยจำนวนใช้ตัวอย่างประมาณ 30 รายนะครับ แล้วมาทดสอบ reliability นะ ว่านะครับ มีความน่าเชื่อถือนะครับหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับที่เราใช้ทดสอบเครื่องมือนะครับ หรือแบบสอบถามที่เป็นลักษณะการวัดแบบ Soft Data หรือการวัดเจตคติ ทัศนคติความรู้สึกนึกคิดนะครับ พวกนี้จำเป็นจะต้องทำการทดสอบ หรือจำเป็นจะต้องได้รับการทดสอบนะฮะตั้งแต่การตรวจสอบความเที่ยงตรงของแบบสอบถาม เมื่อตรวจสอบความเที่ยงตรงปรับแก้แล้วก็จะต้องทำการทดสอบ try out แบบสอบถามนะครับเมื่อ try out กับกลุ่มตัวอย่าง 30 รายเข้ามาทดสอบ reliability analysis ก็คือการทดสอบนี้นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ